สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเข้าป่าอีกแล้วครับ มาเบิ่งเห็ดครับ เห็ดปวกออกครับ โอ้ มีแต่ดอกงามๆ เมื่อวันก่อนฝนตกแฮงครับ ฝนตกหนัก เห็ดก็เลยออก มื้อนี้ก็เข้ามาเก็บพอได้แกงครับ เห็ดปวกออกอะ หม่องละดอกสองดอกครับ ก็ออกห่างๆ นี่ พอได้เก็บอยู่ มาเจอหมู่นี่ครับ หมู่นี่หลายแน่ เก็บแล้วก็ได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้วครับ ก็ถือว่าฟลุกอยู่ มาพ้อหมู่นี่ กว่าสิพ้อก็ย่างจนเมื่อยครับ ขาล้าพุ้นละ มื้อนี้ก็มาคนเดียวครับ มาหาคนเดียว ก็ลำบากแน่ครับ เก็บไปถ่ายไป แต่ก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับ แต่ว่าเห็ดปวกก็มีดอกบานดอกตูมอยู่ครับ แต่ใกล้สิวายแล้วล่ะ พอมีห่างๆ ครับ พอหาได้ ถ้าเจอหมู่ใหญ่ก็ถือว่าหมานครับ โชคดี มื้อนี้ก็มาเจอหมู่ใหญ่อยู่ครับ ป่าเห็ดก็อยู่หลังบ้านนี่แหละครับ มีออกทุกปี แต่ว่าปีนี้ออกโดนแน่ ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์ครับ ก็ยังพอหาอยู่หากินได้ ถ้าเฮาช่วยกันรักษาไว้ก็ยังมีอยู่มีกินไปตลอดล่ะครับ เป็นเห็ดปวกเขาครับ ดอกตูมก็หลายอยู่ ก็พอได้เก็บ ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ เข้าป่ามา เดี๋ยวรอสรุปเบิ่งครับว่าสิได้หลายปานใด
มื้อวานนี่หรือมื้อเช้านี่ มื้อวานน่ะ บ่ได้ เราไปตัดไม้ มื้อวานน่ะเนาะ เราไปตัดไม้น่ะ ตัดอันตอกข้าวน่ะ เราได้มาน่ะ
ได้พอได้แกงอยู่สักหมองละดอก
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับ กำลังล้างเห็ดอยู่ครับ ล้างเห็ดว่าสิแกงนี่แหละ พอได้แกงกินเที่ยงครับ ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว ครับ สำหรับช่วงเห็ดปวกที่ออกหลายๆก็ ชาวบ้านเขาก็เก็บมาขายครับ แถวบ้านขายอยู่โลละ200ครับ ก็พอมีรายได้ สำหรับมื้อนี้ก็ได้อยู่ประมาณ2โลกว่า3โลนี่แหละครับ ก็บ่ได้ขายดอกครับ เก็บมาไว้แล้วกิน เก็บไว้กินเอง ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ